ใหญ่ๆโอ้โห โดนโดนโดน โดนครับโดนครับโดนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับรอนานอาหารป่า ไว้มีฮอดแตนบัดนี้เอ้า มื้อนี้ สิพาออกล่าคือเก่าครับ มาแก้แค้นหมายเก่านี่แหละ หมายหลังบ้านครับ แก้แค้นปลาค่อใหญ่ยิงแล้วหลุดยิงแล้วหลุดนะครับ ผมรู้แล้วว่ามันเป็นหยัง ลูกปืนผมมันบ่ คมครับมันถือ ถือแล้วมันฉีกออก มันแผลใหญ่แล้วมันหลุดมันขาดไปครับ ไป ถามมาลุ้นกันเด้อครับเด้อ นี่ครับหมายหมาย หมายสวยๆงามๆครับ นี่ ยิ่งหมองนี่ก็หลุดขาดไป มาทางพุ่นครับ ทางพุ่นน้ำไหลลง หมองนั่นก็ขาดเทือนครับ เอ๊ะลุ้นกันครับ นี่ครับหมองนี้มื้อนั้น ขึ้น มาสองตัวพันกัน ยิ่งถือก็ หลุดไปขาดไปครับ ที่ได้เป็นตัวไง เอามื้อนี้ก็มาลุ้นกันครับ พุ่นทางพุ่นปลานิลน้อย มาถาเบิ่งปลาคอ เดี๋ยวขยับลงไปจังหน่อย มาครับ หลังจากที่ผมอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว บ่เห็นมันขึ้นผมก็เลย ลองมา เบิ่งหมายนี่ครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ ที่ยิงแล้ว ยิงหม่องนี้ ยิงอยู่หม่องนี้แล้วมันหลุดไปนะครับ มาลุ้นกันครับ ว่ามันสิขึ้นบ่มื้อนี้ นี่ตะปานินครับ ใส่แว่นนี่เบิ่ง นี่ ต้องหัวปลานิลเลยนี่ แต่มันใส่บ่ใหญ่ครับมื้อนี้ หาเบิ่งปลาคอเฮา หาไปใส่อีกอ๋อ โอ้ยเมีย ไปต้อนปลาตัวใหญ่มาหาเด้อ ต้อนปลาคอใหญ่มาหาเด้อ โดนโดนโดนพันอีกโอ้ยตายแล้ว โอ้ โอ้ พันพัน ยังในบาท โอ้ขออนุญาตปลาขึ้นกัน เอาปลาขึ้น แข็งแข็ง นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆเลย โอ้ บอกเจ้าทินไปตอนเนาะปลา หัวใหญ่มาก หมดท่านพอสองนาทีครับ มาเลยอีหลี เอาหมันแล้วครับหมันแล้วหมันแล้ว หมันแล้ว โดนโดนโดน โดนครับโดนครับโดนครับ โดนครับ เออ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มามามาโอ้ย มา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  เห็นบ่ล่ะ ใช่ละ เห็นบ่ไป เนาะ ป่าขึ้นกันเลยครับ ยิ่งอยู่หมองเก่านี่เลยนี่ ยิ่งบัดมันลงพอ โอ้ย โอ้ โอ้ยพันมือ เดี๋ยวนี้อยู่ เป็นพัน โอ้ ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ หายัง หายังหลัง นี่นี่ครับ ใส่งามอยู่ครับ สวยงามๆ มัน บ่เก่าขีดกันโลนึงครับมัน มานี่แล้วครับมานี่แล้ว ขออนุญาตเก็บป่าไว้นะเด้อ นี่ครับ ปนปนปนครัว คนนะครับ งางงางทุนสองตัวด้วยนะครับนะ นะ แต่ว่าไก่ครับ ดูเด้อ เอา ลองเสียงครับลองเสียง คุณนะครับโคโลอยู่ ยิ่งยากครับติดนี่ ติด ขอบตะฟังนี่ ขยับไปก็บ่ได้ครับยันพาด ปีนลงตรงนี้ น้ำก็ลึก ตกลงขึ้นบ่ได้เลยนี่ครับ บ่อใหญ่ วัดดวงมึงบ่ ถือบ่เนาะ โอ้ย นี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่ โอ้เขาไปก่อมาอย่าง ตาหาง ไอ้ละ บ่ขึ้นจักเทื่อ นี่สามตัว ตัวได้ใหญ่กว่าหมู่บุนี่ บักนี่บ่ ไอ้หัวมัน ตัวนี้บ่ใหญ่ ถือบ่นี่ ถือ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  โดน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  อย่าไปพันนี่พันมามา โอ้ย ขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันไปพันต้นไม้ครับ ต้นไม้ละขาดไปเลย ถ้ามันบ่หนีจากกันก็มันหาซอยกันอยู่ ใกล้ทิ่มไปแล้ว ยิงซ้ำครับ ขาดไปแล้วครับผม ยิงที่แรกเพราะมันมันบ่ถือ มันยังวนอยู่คือเก่ายังอยู่หม่องเก่าน่ะแต่เสียงมันตึบแล้ว แต่ป่ามันบ่หนีครับ มันวนซอยกันอยู่ พอดิ้นปุ๊บ ดิ้นไปพันต้นไม้พุ่นบัดบ่ออก มันเลยดึง เลยขาดไปซ้ำ โอ้ยก็เลยเฝ้าไปครับ สามตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ เอา หารุ่นตัวใหม่ครับผม โอ้ย โอ้ย อันนี้ปวดเลย อยากได้มั้ย ยิงปลาบ่ถือปลาพี่น้องเอ้ยถือขวดพุ่นเด้อ เปิ้นใส่ขวดพุ่น โอ้ บ่ได้กินแล้วเนี่ยนี่ มีมาอีกบ่บัดนี้สองรอบแล้ว สัตว์โลกน่ารักครับพี่น้อง เห็นบ่ ไหนล่ะ หันหันหัน มาครับ เอามาสรุปผลงานกันครับ หลังจากที่เราไปล่ามานี่ นี่ครับ ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ๆโบโบเหมือนเดิมครับ หนึ่งแต้ม นี่ ใหญ่ๆโบโบ โอ้ย นี่ ใหญ่โบโบครับ ตัวนี้อ้วนครับตัวเมื่อกี้นี่ หัวใหญ่ หัวใหญ่แน่ตัวนี้หัวใหญ่ ตัวนี้อ้วนตึ๊บแบบ สรุปว่า สองแต้มครับผม นี่ครับผม สองแต้มใหญ่ๆเหมือนเดิมครับ เอาแก่แค้นเมื่อนั้น เมื่อนั้นมันหลุดไปหลาย มื่อนี้มาแก้แค้น มื่อนี้ก็หลุดเพื่อนครับทั้งหลุดทั้งขาดทั้งยิงบ่ถือกับนั้น ยิงปลาไปใส่ขวดพุ่น แทนที่จะยิงใส่ปลา เอาครับ มื้อนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ แต่นี่ก็ฝากด้วยนะครับเด้อรอนานอาหารป่าครับผมสวัสดีครับ